3 ยกด้วยกัน 3 ยกใครชนะ ได้รับของรางวัลไปนะครับ
ครับ
ชกยกที่ 1 เริ่มได้ตอนนี้นักมวยทั้งสองอยู่ตรงกลางเวทีระหว่างตองอูกับผู้กำเข้ามาแล้วตัวกลาง
เอาละครับตอนนี้ ผมเป็นฝ่ายที่สองเองเรานักพากย์จากจังหวัดตองอูประเทศรัฐไม่ได้อะไรรู้สึกสอกกันแล้ว
เข้ามาแล้วแล้วแล้วตอนนี้ฟันศอกฟันศอกผู้กำศอก
สอกกันแล้วนักมวยคุณสอกคุณสอกคุณหลบได้หลบได้หลบได้หลบขวาขวาก็หลบได้หลบได้แหวนไม่แหวนเอาไม่เอาพี่แต่งงานแล้วไม่เอาแหวนอะไร
ผู้กำศอกผู้กำศอกศอกเข้าดิเข้าเข้าเข้าบ้านถอยแหวนหันบ้านถอยแหวนมาดิเข้าไปที่นี่ เป็นท่าไม่ใช่แต่งงาน
เออ
อ้าว มองอะไรกันพี่
กูยังไม่ได้ต่อยกันเลย ประกาศเกินไปโอ้โหโมโหแล้วเนี่ยแอ โมโหแล้วนะ
ชกยกที่ 1ครับนักมวยจากผู้กามและตองอูตอนนี้เข้ามานัวกันอยู่ตรงกลางเวที
สู้ด้วย
ผัดกันชิง
โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
มันอีกกระจับอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิงกระจับเดี๋ยวมีกติกา
เฮ้ยนวมมันใหญ่มันโดนกันได้
มันช่วงจังหวะนัวเข้าไปตอนนี้ครับนักมวยทั้งสองอยู่กลางเวทีจดจดจ้องจ้องนักมวยจากตองอูพยายามจะเข้าไปแก้เกมด้วยการเจาะยางเจาะยางเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตอนนี้ เจาะได้ไหมเจาะ แล้วเขาเอาแล้วครับตอนนี้
มาแล้ว
ไล่ดวงไปอยู่กลางเวทีแล้วเขา
ตอนนี้ ใช้ท่า กีตาร์โปก แล้วนักมวยจากใช้ท่ากีตาร์โปก
เฮ้ย มึงมาทำอะไรเนี่ย
ก็ดูมันพากสิ
มึงนี่มัน
เฮ้ย บอกมันทีเมื่อกี้ยังไม่ได้โซโล่เลย
น่าเกลียดเอาท่าแบบไม้มวยไทยชกตอนนี้นักมวยจาก นี่ครับตองอู เข้าไปเย็บซ้ายเย็บขวาเย็บซ้ายเย็บขวา เย็บซ้ายมึงเย็บซ้ายเย็บขวาเย็บซ้ายเย็บขวานักมวยจากผู้กำแก้เกมด้วยวิธีการปัดป้อง
เฮ้ย
นักมวยตองอูชกนักมวยผู้กำกูยังไม่ได้พากเลย เขานักมวยตองอูชก
เฮ้ย
ผู้กำปัดป้อง
เฮ้ย
ปัดป้อง ปัดป้องเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
คุณน้าบอกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ยลืมไหมเฮ้ยโอ้ยนั่นเป็นหวัดนะ
เฮ้ยไม่ให้มันคลายฟันยางแล้วอมลิสเตอรีนก่อน
เต๋าเรื่องจริงเหรอ
ถามกันสิว่าทำไม
คุณน้าว่าไงบ้างนะเมื่อกี้
ปัดป้อง
ก็ปัดป้องไง
ไหนทำไงปัด ปัด
ไหนปัด
ป้อง อันนี้มันปัดป้องแบบหงอคงแล้วไม่ใช่
ไปดิไป
เอ้า
เอาให้ได้เดี๋ยวเพื่อนชนะให้ได้
ตอนนี้ทั้งสองเข้ามากลางเวทีนักมวยจากผู้กามตัดสินใจทิ้งหมัดซ้าย ทิ้งหมัดขวา แล้วเข้าไป เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
นวมหายไปแล้วอ่ะ
แล้วมึงไปทุ่มมันมาทำไมแล้ว
ก็มึงบอกว่าอะไรทิ้งมาซ้ายทิ้งมาขวา
กูบอกให้ทิ้งไปที่ชายโครงไม่ใช่ทิ้งนวม
แล้วมันเอานวมไปแล้วน่ะ
และนวมโกงด้วยกูใส่เหล็กไปเนี่ยโกงน้ำหนักด้วย
เอาไงทีนี้
กูพากให้มึงหลบแล้วกันมึงหลบไม่ได้นะ
โอเค
มา ชกครับยกที่หนึ่งยังไม่หมดครับนักมวยจากตองอูได้นวมโกงมาตัดสินใจเย็บซ้าย เย็บขวา เย็บซ้ายเย็บขวาต่อยสองหมัด ไม่เป็นไรเลย ไม่มึงชกอย่างนั้นนะ
นี่นะเขาใส่อะไรให้ผมเนี่ย
หมดยกที่หนึ่ง ระหว่างหมดยกครับ มาได้เรื่อยๆ เตรียมตัวนี่ใส่นวมให้ดี
ชนะให้ได้เพื่อน
เดี๋ยวกูพากยังไงมึงทำอย่างนั้นเลยจะได้ชนะมันให้ได้ เชิญนักมวยทั้งสองกลางเวทีครับยกที่สองเราจะเริ่มขึ้นยกที่สองชกตอนนี้ครับนักมวยทั้งสองอยู่กลางเวทีเข้ามานัวเนียกันแล้วไล่มือครับไล่มือไล่หมัดหาเหลี่ยมว่าใครจะชนะ ใครจะอยู่ได้เปรียบครับ
โอ้ยเขาคู่
ใครจะอยู่
มองหน้ากันแล้ว 君の
หืม
แล้ว ภาพกีตาร์โปร่งครับกีตาร์โปร่งภาพกีตาร์
เป็นไรอ่ะ เฮ้ยไอ้หนู อันนั้นมันนวมใส่มือไม่ใช่กระจับ
ไม่โกรธหรอกนะกำลังได้ feel เลย
มึงทำอะไรกันน่ะ
ครอบไว้มันน่าเกลียดมันเอากางเกงผมไปนะ
ไอ้หนูแล้วเอาเกงเข้าไปทำไมล่ะลูก เออมันหลุดมา
ติดมือเข้าไป
เอาเกงมา
กลัวอะไรล่ะ
เอาเกงมาน่าเกลียด
เอานวมมาให้เขาไป เออ
นี่กางเกงกูอะ
เอานวมไป ปึ๊บ ใส่นวม
เกงมา
เออแล้วมึงก็ใส่กางเกงให้เขาด้วย
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แตงโมใส่หน่อย
เอ๊ะ
ไอ้นี่ฉลับ
พื้น และไหลสดอยู่ด้วย
เอาดีๆดิกู
เออ
น่าเกลียดมากมึงนี่
อืม
เออคนดูเยอะแยะ เออใส่ไป ชก ยกที่สองชก นักมวยจากตองอูตัดสินใจเตะก้านคอเฮ้ เตะก้านคอ เตะก้านคอ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เตะก้านคอเขาล่ะ
นี่เขาใส่ขาเดียวเนี่ย หมดแล้ว
หมดยกที่สองไปแยกย้ายเลย
นะ
โอ้โห ลุกเอาตั้งใจลุก ถอด
เออเปลี่ยนกางเกงก่อน
เฮ้ยอาจารย์ไปถอดกางเกงให้ลูกศิษย์หน่อยดิ
ไป
ไปถอดให้หน่อย
เออ เปลี่ยนกางเกงก่อนเออ
เร็วเข้า
เออเอาใส่
ได้ไหมเออ อ่ะ
ใส่
ใส่ให้เรียบร้อยจะได้ต่อยกันเพื่อน ได้ไหม
มา
<laughs>
นี่อาจารย์มึงเขามาทำอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์เขามานั่งคุมเชิง
อ๋อสอนมากับมือเลยเนี่ย
ครับผม
เออได้ ยกที่สามชก แล้วตอนนี้ครับนักมวยจากตองอูตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายหมัดเด็ด
น็อกเลยเพื่อน
นั่นคือท่าหมัดสอยดาว จังหวะนี้ครับเข้ามาแล้ว
เล็งเลยเพื่อน
ว้าย มึงตะโกนใส่กันทำไมใส่ท่าหมัดสอยดาว
จึกจึก
เฮ้ยฮ่า
เฮ้ย ไม่
นี่ค่ะ แฟบ
อยากได้น้ำปลา
ไอ้ คนละสอยดาวกันแล้ว
หนูไม่รู้
เอาใหม่เปลี่ยนท่า หลังจากที่เขาใช้หมัดสอยดาวครับไม่เกิดอะไรขึ้นเขาเลยเปลี่ยนท่าใหม่เป็นท่าฤาษีบทยา
สู้เขา
เฮ้ย ภาพ slow motion ครับในฉากนี้ วิ่งเข้ามาแล้วนักมวยจากตองอูแล้วก้าวขึ้นไป ใช้ท่า ฤาษีบท ฤาษีบท ฤาษี ถอดอีกแล้วเฮ้ยมันต้องไปถอด อะไร
ไอ
ทำไมอะ
ฮะ
กระจับที่ไหนอะ
จับมันโดนหน้าผมอ่ะ
นักมวยมึงเอากระจับมาโดนหน้าเขาเนี่ย
ก็เป็นอย่างนี้แหละพี่เป็นแม่ท่าแม่ไม้มวยไทย
ไม่ได้มันโกง
มันลื่นมันลื่น
เขาลื่นใส่น้ำมันมวยมามันลื่นเอาไป
ตะโกนดีจังเลย
ชก
เฮ้ยมึงจริงจังหน่อยเว้ย
นี่ฮะ ฤาษีบทยา แม่ไม้มวยไทยครับจากตำรับตำราแต่โบราณท่านี้โอ้โหเข้าไปที่คางกระหม่อม ทำให้นักมวยจากพุกามมึนครับและนักมวยจากตองอูพยายามจะเข้ามาน็อก
น็อกเลยเพื่อน
สายตาของเขากับเหลือบไปเห็นสาวงามจากพุกามประเทศ
โอ้โหเซ็กซี่มากเลย
ทำให้นักมวยจากตองอูครับละสายตาจากคู่ต่อสู้
เซ็กซี่มากเลย
และเขาก็ พลาดท่าเสียทีกับนักมวยจากพุกามด้วยท่าบาทาลูกพาน
เพื่อน พระโถ โทษ
ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ
มันมองอะไรอ่ะโทษ
ทารูปพัก
เห็นไหมครับ ฮะ มองทันไหมจังหวะน้องเมื่อกี้
เออ
ไม่ทันนะตอบพร้อมกันมองอยากดูอีกรอบไหมฮะ เดี๋ยวเราจะ replay ภาพให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งไอ้หนู replay ภาพกลับลูก ย้อนกลับมาถึงจังหวะน็อกเมื่อสักครู่นี้ครับหลังจากที่นักมวยจากตองอูจะเข้ามาน็อกสายตาเขาเหลือบไปเห็นสาวงามจากพุกามประเทศเข้ามายั่วยวนทำให้เขาเกิดอารมณ์
อุ้ย
เขาเลยละสายตาครับ
ทำหน้า ทำตาเซ็กเสือกมาก
นักมวยจากพุกามเลยตัดสินใจใช้ท่าบาทาลูกพาด นี่เป็นท่าบาทาลูกพัดครับ ทำให้นักมวยจากตองอู เจอท่านี้เข้าไป เอาอะไรแกวะ เป็นอะไรอะฮะ
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรนักหนาเนี่ย
วันนี้มันใส่ผ้าใบมาใส่ถุงเท้าว่ะ
ใส่ผ้าใบแต่ไม่ได้ใส่ถุงเท้า
มันเหม็นนะนะ
ไม่เหม็นหรอก
รูปร่างก็ดีตีนเหม็น
ไม่ได้เหม็นแค่เท้านะ
แฟนคลับมึงรู้ว่ามึงตีนเหม็นอะ
พูดอะไรมีอะไรพูดไหม
ปากก็เหม็นตีนก็เหม็น เหี้ยเป็นมึงอะเป็นมึงเป็นกูเฉยไหมอะ
เอ้ยใจเย็นๆดิ
มันเหม็น
นี่ไอ้หนูฟังนะแอนตาซินแตกเขายังแจก500ไอ้หนูโดนเท้าลูบหน้าเดี๋ยวก็ได้จากแม่แม่เขา 500เดี๋ยวก็คอยดูเดี๋ยวแม่แม่เขา
จริงป่ะ ถ้าได้500จะไม่บ่นสักคำเลยนะ
เดี๋ยวเขาให้เป็นกำลังใจเราเอง500เดี๋ยวรอดูเลย แล้ว ท่าบาทาลูกพัด ทำให้นักมวยจากตองอู น็อกไปในที่สุดครับท่านผู้ชม ชมทันไหมครับ ไม่ทันเหรอฮะจังหวะน้องเมื่อกี้ข้างหลังเห็นไหมครับ ไม่เห็น
เดี๋ยว
ฮะ
ตั้งใจดูสิ
ไม่เห็นดูทีเดียวก็ไม่เห็น
ตั้งใจดูแม่ตั้งใจดูนะ เห็นเปล่าข้างหลังเห็นไหมฮะ มานั่งนี่
เฮ้ย
ทีหลังซื้อเก้าอี้หน้าเลย
ไปดูเขาทำไมล่ะเขามาไม่ทัน
อ๋อไม่เป็นไรแม่ตั้งใจดูนะแม่นะ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เข็ม500
แม่ตั้งใจดู
เดี๋ยวแม่เขาก็ให้
บอกเขาดีๆสิ
และจังหวะสุดท้ายครับก่อนที่เขาจะเฮ้ยนี่ทางนี้ มึงลงไปเอาเรื่องอะไรข้างล่างไอ้เวร แล้วจังหวะนี้ครับนักมวยจากตองอูจะเข้ามาน็อก
เออ
เขาเหลือบไปเห็น สาวงามจากพุกามประเทศเขายั่วยวนสวัสดมึงหลงอะไรวะทำให้นักมวยจากผู้การใช้ท่าบาทาลูกพัดสตอป นี่ครับเราจะหยุดภาพรีเพย์นี้เอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เป็นจังหวะน็อกของนักมวยจากตองอูครับ พ่ายแพ้กับท่าบาทาลูกพัด หรืออีก
เออ
อะไร
เหี้ยตีมาขี่ให้ยิ้มอยู่ได้ เป็นมึงยิ้มออกไหมล่ะ
ถ่ายรูปไง
เขาถ่ายรูป
ยิ้มรับกล้องหน่อยไม่ได้เหรอ
รีบถ่ายพี่
เออ
ทำไมทำไม
ยิ้ม
ยิ้มกว้างๆยิ้มไม่เห็นฟันล่างนะมึงยิ้มหน่อยดิ ยิ้ม
พี่ อยากถ่ายบาสบ้างไหม มีใครอยากถ่ายบาสขอเสียงหน่อยครับ
อะไร ตั้งกล้องแล้ว
เดี๋ยวกูจะจัดท่าให้ส นั่ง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 
ถ่ายไปแล้วอย่าลืมแท็กไปหาผมนะ จะได้กดไลค์ให้
มาสโล
แล้วครับตอนนี้จังหวะสลับกันนักมวยจากตองอูตัดสินใจใช้ น็อกไปแล้วครับ
เฮ้ยเหยียบยังเหยียบได้อยู่นอนมานอนแล้ว
โอ้
เฮ้ย
รู้มากจริงๆ
แม่งสักทั้งตัวเลยอะ โอ้ยแม่งสักหมดเลยอะ
ไม่เว้นเลยดีกว่า
โอ้โหเฮ้ยมึงจงพอถึงตรงนั้นมึงทนยังไงวะ
พ่อเขาเป็นยากุซ่ามั้ง
เอ้ยไปรับรางวัลดิเห็นไหมเนี่ยเบลเนี่ยเขาได้แล้วเนี่ย
เออปิดไว้รับรางวัลปิดไว้
ขอ
เออ
เข้ามา
วันทยาสู้สู้เชียร์พี่สักแล้วนะ วันทยาสู้สู้ วันทยา วู้ โคตรมันอ่ะ เฮ้ย ว้า นะ
นี่ต้องงี้สิเพื่อน เตะล้มเลย
เข้ามา
เฮ้ย
ตั้งใจอยู่
โอ้อย่าห่วงมาก วันทยาสู้สู้วันทยาสู้สู้
เฮ้ย เฮ้ย
วันทยาเก่งมากเล
ดีมาก
พี่อยู่นี่
ย
ชมไม่ดูเลย มา
สู้สู้ เฮ้ย สุดยอดเลยวันทยา
มึงอะ มาต่างเมืองอะ จะเที่ยวมองทรงเดชมองใครก็ได้แต่ข้างบนอะเด็กกู